Hello โลอัพ แดดออกแรงๆ อยู่ดีๆ เราก็จามอ่ะ ทำไมเป็นงี้
<laughs> นั่นเพราะปรากฏการณ์ชื่อแฟนซีว่า Photic Sneeze Reflex นะจ๊ะ
Photic Switch Wow อะไรเนี่ย พูดยากจัง
ภาษาไทยก็เรียกสั้นๆว่า จามแสง คือคนบางคนเวลาเจอแสงจ้าเนี่ย เยื่อในตาโต้ตอบกับสมอง แล้วดันส่งสัญญาณแอบเข้าผิดไปยังจมูก จนจามออกมาซะงั้น
อุ้ย จามอะไรก็ไม่รู้ งงไปหมด <laughs>
ใช่เลย พูดง่ายๆ คือ เซลล์รับแสงในตาโดนแสงมากเกินไป ส่งไฟล์ข้อความมาผิด ไปเตือนไซนัสว่า เฮ้ย มีอะไรแปลกปลอม เลยจามออกมา
แล้วอัพรู้ได้ไงว่ามีคนจามแสงเยอะขนาดนี้
จริง ๆ มีงานวิจัยพบว่า สิบแปดถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนทั่วโลกมีอาการนี้ เราอาจจะจาม หนึ่งถึงสาม ครั้ง รวดต่อครั้งที่เจอแสงจ้า
ว้าว นั่นแสดงว่าเพื่อนๆ หลายคนก็จามแบบนี้เหมือนเรา
ใช่เลย แล้วอาการเนี้ยไม่อันตราย แต่ถ้าอยู่กลางถนนกำลังมองทาง อาจต้องระวังถ้าเราจามฟางนะ
แล้วมีวิธีลดอาการไหมอัพ
ลองใส่แว่นกันแดด หรือค่อยๆ ลืมตาช้าๆ พอเยื่อปรับสภาพได้ อาการก็จะเบาลงจ้า
แจ๋วว่า เราจะทอเต็มที่หน้าต่าง แต่ใส่แว่นก่อนดีกว่า <laughs> ฮ่าฮ่า
ใช้ได้เลย
สรุปว่า จามแสงเท่ากับ เวลาที่แสงจ้าเกิน สมองเข้าใจผิดเลยให้เราจาม ง่ายๆ สั้นๆ
ใช่เลย เจ๋งมากออน ถ้าอยากรู้เรื่องวิทย์แปลกๆ แบบนี้อีก ก็กดติดตาม กดไลค์ แล้วเจอกันตอนหน้า จริง ๆ ไม่บังคับ แต่ถ้าอยากเรียนรู้ด้วยกัน ก็อยากให้กดนะ